ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมยิงธนูคนพิการไทยค่ะ ที่หวังจะสร้างเซอร์ไพรส์ในพาราลิมปิกเกมที่ปารีสให้ได้ค่ะ ร้อยโทนายนพพิรมภักดีประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย เดินทางไปเยี่ยมชมการฝึกซ้อมของนักกีฬายิงธนูพาราไทยค่ะ ที่ศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทยมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี ที่กำลังเก็บตัวเตรียมเข้าร่วมการแข่งขันพาราลิมปิกเกมส์ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมถึง แปด กันยายนนี้ที่ปารีสฝรั่งเศสค่ะ ร้อยโทนายนพบอกว่ากีฬายิงธนูเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่ประสบความสำเร็จเคยคว้ามาหนึ่งเหรียญเงินจากพาราลิมปิก สองพันสิบหก ที่บราซิล จากผลงานของหาญฤทัยเนตรศิริค่ะ หลังจากได้โควต้าพาราลิมปิกเกมตั้งแต่ปีที่แล้วในแมตช์ชิงแชมป์โลก นักกีฬาก็เก็บตัวฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ถือว่ามีพัฒนาการที่ดี โดยเฉพาะคมสันสิงห์พิรมในประเภทคันธนูทดกำลัง ที่ต้องบอกว่าฟอร์มดีวันดีคืนและอาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ในพาราลิมปิกเกมส์ครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
ขณะที่ทางหาญฤชัยเนตรสิริวัย สี่สิบสี่ ปีเผยว่าการตกรอบแรกในพาราลิมปิกครั้งที่แล้วที่กรุงโตเกียวเนี่ยถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญของชีวิตเลย แล้วก็อยากจะกลับไปแก้ไขให้ได้อีกครั้งหนึ่งในพาราลิมปิกสมัยที่ สาม ของตัวเองที่ปารีสครั้งนี้เนี่ยนะครับ มุ่งมั่นจะคว้าเหรียญรางวัลให้ได้แม้ว่าอายุจะมากขึ้นอาจจะเป็นอุปสรรค ได้นะครับ แล้วก็มองว่านักกีฬารุ่นน้องเนี่ยฟอร์มนิ่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีลุ้นลึกๆในการลุ้นเหรียญรางวัลเช่นกัน ทัพโรบินฮูดพาราไทยคว้าโควต้าพาราลิมปิกเกมครั้งนี้ได้ สาม คนครับ คือหานหาญฤชัยเนตรสิรินะครับ แล้วก็ภัทรพรปัตตแววจากประเภทธนูโค้งกลับ และคมสันสิงห์พิรมจากประเภทคันธนูทดกำลัง ซึ่งการแข่งขันพาราลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมจนถึงวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับ
ค่ะ ซึ่งโควต้าล่าสุดของนักกีฬาพาราของไทยก็คว้าไปแล้วทั้งหมด หกสิบเก้า คนนะคะก็คือยิงธนูเนี่ย
ครับ
สาม กรีฑาวีลแชร์เลสซิ่ง สิบเอ็ด แบดมินตัน แปด บ็อกเซีย เจ็ด จักรยาน สี่ เรือพาย สี่ วีลแชร์ฟันดาบ เจ็ด นะคะ เอาวีลแชร์ฟันดาบ สี่ ค่ะ เทควันโด สี่ ยกน้ำหนัก หนึ่ง ยิงปืน หก ว่ายน้ำ ห้า แล้วก็ปิงปอง สิบสอง นะคะ หลังจาก
ครับ
ครั้งที่แล้วที่ญี่ปุ่นก็เราคว้ามาได้ทั้งหมด ห้า เหรียญทอง ห้า เหรียญเงินกับอีก แปด เหรียญทองแดงค่ะ
คือทัพนักกีฬาพาราลิมปิกของไทยเนี่ยคาดหวังเหรียญรางวัลได้เลยนะ เพราะว่าเหรียญรางวัลทุกๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ
ถูกต้องค่ะ